สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง AEY Auto Import ค่ะ วันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับนี่เลยค่ะ Carrera นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือรหัสใหม่ก็คือ เก้าเก้าสอง นะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะพามาชมนะคะว่าออปชั่นมีอะไรบ้างนะคะออปชั่นแน่นจริงๆ เอพูดเลยนะคะว่าแน่นมากๆและมีรถพร้อมส่งมอบทันทีค่ะ และไม่ใช่ว่าวันนี้เอจะพามาชมแค่คารา Carrera คันนี้เท่านั้นนี่เลยค่ะ เอจะพามาพบกับ เจ้า Cayenne นะคะ Coupe มือสองนะคะ ที่บอกเลยนะคะว่าเป็นรถปี หนึ่งเก้า และออปชั่นเทพจริงๆ ด้วยราคาเบาๆ และมีเงื่อนไขการผ่อนต่อด้วยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวรอชมกันนะคะ พร้อมกับว่าเดี๋ยวเอกจะมีผังนะคะ ให้ท่านดูเลยค่ะว่าคันนี้เนี่ยถ้ารถมือสองกับรถใหม่นะคะ หรือกับรถมือสองทั่วไปแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้ชัดๆกันเลยค่ะ แล้วก็คันนี้เป็นรถจาก AAS นะคะ เดี๋ยวพาชมกันนะคะ เราพาชมกันก่อนนะคะสำหรับพอร์ตนี่ก็จะมี Taycan นะคะ ที่เรามีรถรับได้เลยนะคะ พร้อมกับ New Cayenne นะคะ ถ้าเป็นป้ายแดงนะคะ New Cayenne Coupe เอ่ย New Cayenne SUV เอ่ย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียงแค่หกล้านเจ็ดแสนเก้านะคะ แต่ว่าออปชั่นก็ตามราคานะคะ แล้วก็สำหรับ Macan ก็มีเช่นกันค่ะ นี่เลยนะคะ พาชมตัวนี้ก่อนนะคะสำหรับเจ้า Carrera คันนี้นะคะ ตัวนี้เพิ่งมาสดสดร้อนๆนะคะ ไฟหน้าค่ะมาด้วยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็น พี ดี แอล เอส Plus นะคะ พร้อมด้วยตัว Sport Design นะคะ ชุดแต่งรอบคันค่ะ เก้าหนึ่งหนึ่ง นี่ก็เป็นตำนานนะคะ แล้วก็เอกลักษณ์ให้กับแบรนด์ Porsche มามากกว่า ห้า ศตวรรษแล้วนะคะ ค่ะ สวยมากนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเป็นแบรนด์ของ Porsche มาร่วม ห้า ศตวรรษแล้ว แล้วก็เป็นรถที่มีแค่ไม่กี่รุ่นเองนะคะ ที่ว่าเป็นรถในตำนานที่วันนี้ถ้าท่านมองกลับไปในอดีตนะคะ แล้วหันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันเป็นรถที่ วันนี้มันบ่งบอกนะคะว่าในอดีตตอนนั้นนะคะ และวันนี้นะคะมันสร้างชื่อเสียงและสร้างแบรนด์ให้กับเขาได้อย่างดี ด้วยรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันไปไม่เยอะนะคะ แต่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ ในเรื่องของความสวยงามสำหรับตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง รหัส เก้าเก้าสอง คันนี้เป็นเจเนอเรชันที่ แปด แล้วนะคะสำหรับ Porsche และ Porsche รุ่นนี้ท่านทราบไหมคะว่ามันคือเป็นรถที่ออกแบบมานะคะ ได้ในเรื่องของการพัฒนานะคะระบบกับ Porsche ทุกๆรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Panamera Cayenne นะคะก็คือใช้ตัวนี้เป็นต้นแบบในการพัฒนาของรถ Porsche แต่ละรุ่นเลยค่ะค่ะเกิดมานะคะสำหรับ Carrera นี่เกิดมาเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสาม นะคะครั้งแรกนะคะใช้รหัสว่า เก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะค่ะณวันนี้นะคะเจเนอเรชันที่ แปด แล้วใช้รหัสว่า เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือ เก้าเก้าสอง นะคะคันนี้มาด้วยเครื่องนะคะต้องพูดเลยค่ะว่าสายแรงจริงๆนะคะด้วยมาด้วยแรงม้าถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า ศูนย์ถึงร้อย ภายในเวลาเพียงแค่ สามจุดห้า วินาที เขาบอกว่าถ้าอยากจะขับให้สุดนะคะ ก็มันต้องมาสะดุดที่เจ้า Carrera ตัวนี้แหละค่ะนะคะ นี่เลยค่ะค่ะวันนี้มากันเย็นนิดนึงนะคะ ลูกค้าเยอะจริงๆค่ะวันนี้นะคะ เอกก็ติดลูกค้ายาวเลย เพิ่งจะเสร็จธุระนี่เองนะคะ เพิ่งจะเสร็จจากทางลูกค้านะคะ เอาละค่ะมาด้วยนะคะแม็กค่ะ แม็กนะคะคู่หน้านะคะจะเป็นแม็กสิบเก้าด้านหลังจะเป็นแม็กขอบยี่สิบนะคะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน นะคะเทอร์โบค่ะ ภายในค่ะเป็นสี แดงค่ะ จะถูกจะแพงก็ขอแดงไว้ก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใครเข้ามาทักทายกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์รูปหัวใจให้เอ๋หน่อยนะคะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเอ๋มาให้ชมกันนะคะ อันนี้เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะคะ แค่บิดเนี่ย บิดสตาร์ทเนี่ยมันก็โดนแล้วค่ะ มันสะใจมากนะคะสำหรับเสียงค่ะ ฟินอะนะเสียงนี้แบบอย่างฟินเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เอ๋มาให้ชมข้างในนิดนึงนะคะว่าออปชันเนี่ยมีดีอะไรบ้าง เชิญช่างกล้องด้านนู้น เดี๋ยวจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ ค่ะ มาด้วยนะคะก็คือคันนี้นะคะจะมาเป็นภายในแดงนะคะแดงนี่คือแดงล้วนคอนโซลก็จะเป็นแดงนะคะนี่ก็คืออที่เราสั่งพิเศษนะคะสำหรับในเรื่องของเบาะภายในนะคะเครื่องเสียงค่ะเครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียง Bose นะคะ พร้อมด้วยนะคะ Sport Chrono นะคะก็จะเป็นสีแดงค่ะหน้าจอนะคะ คือเอกลักษณ์ของ เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ยนะคะมันมาแต่รุ่นแรกๆเลยตั้งแต่รุ่น เก้าศูนย์หนึ่ง ก็คือรุ่นที่เกิดขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าหกสาม ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของหน้าจอนะคะกลมๆห้าจอแบบนี้เห็นไหมคะหน้าจอแบบนี้นะคะตัดแตกต่างกันในเรื่องของวิวัฒนาการนะคะแล้วก็ระบบต่างๆเพิ่มขึ้นแต่ยังเน้นความเป็นเอกลักษณ์ของตัวห้าจอค่ะค่ะมาด้วยโลโก้ Porsche ค่ะฝังหมอน หลังคาแก้วนะคะ ค่ะแล้วก็เป็นตัวลาย Kevlar นะคะตรงด้านนี้นะคะเอาละค่ะทีนี้ในเรื่องของระบบต่างๆของเขาตัวนี้นะคะจะมี Exhaust Mode ค่ะ ค่ะมีตัวยกหน้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวล้อกระดิกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะมีตัวเป็นตัวล้อกระดิกก็คือล้อกระดิกก็คือในกรณีที่เราเลี้ยวนะคะมันจะช่วยในเรื่องของวงเลี้ยวแคบขึ้นนะคะแล้วก็เกาะถนนมากขึ้นคือสมมุติว่าเราเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะคะล้อหลังเนี่ยก็จะหมุนไปทางขวาเพื่อปรับให้วงเลี้ยวเนี่ยมันมีการวงเลี้ยวแคบลงนะคะตัวนี้แล้วก็จะขับขี่ได้อย่างสนุกสนานเพิ่มความมั่นใจได้มากขึ้นค่ะตัวนี้จะมีด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปมีชุดแต่งด้วยนะคะก็คือชุดแต่งมารอบคันไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะค่ะนี่เลยค่ะแล้วก็กล้องค่ะจะเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ ใส่เกียร์อ๋อโอเคนี่เลย ค่ะ เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศา ค่ะ เอาละค่ะแล้วก็จะมีเป็นดูต่อนะคะตรงหน้าจอค่ะอันนี้เราเอากล้องกลับไปแล้ว ค่ะ ก็จะมีเป็นโหมดนะคะก็คือที่มีโหมดมากขึ้นก็จะเป็นโหมดเวฟนะคะซึ่งโหมดตัวนี้เนี่ยจะใช้งานสำหรับน้ำท่วมนะคะฝนมีพื้นมีแอ่งน้ำหรือว่าฝนตกเชื่อไหมคะว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะทำให้ดึงพวงมาลัยเรากลับเข้ามาได้ทันทีหากมีการขับรถไปเจอแหล่งที่มันมีน้ำนะคะเกิดการสะบัดน้ำอย่างเงี้ยค่ะตัวพวงมาลัยนะคะตัวพวงมาลัยตัวรถเนี่ยนะคะเขาก็จะปรับดึงเข้ามาให้อยู่ในภาวะปกติเองได้ด้วยนะคะสำหรับโหมดนี้เป็นระบบ safety ความปลอดภัยสำหรับขับขี่แบบว่ามีน้ำท่วมในช่วงขณะช่วงนี้นะคะเหมาะเลยค่ะหน้าฝนนะคะแล้วก็นี่ค่ะ normal นะคะก็คือโหมดขับขี่ทั่วไปปกตินะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีสปอร์ตนะคะ สปอร์ตนี่ก็คือช่วงล่างมันก็จะแข็งขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วเสียงค่ะ ก็จะมาเพิ่มด้วยนะคะ และตัวนี้ก็จะเป็นตัว Sport Plus ซึ่งตัว Sport Plus นะคะ ก็คือจะมีในเรื่องเสริมเรื่องความปลอดภัยนะคะทำให้ตัวรถนี่มันมีความแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ Individual ตัวนี้เนี่ยก็คือแล้วแต่ในเรื่องลักษณะการขับขี่ว่าเราต้องการขับขี่ประมาณไหนเราสามารถตั้งได้นะคะ แล้วเราก็มากด Individual ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโหมดที่เราขับขี่อยู่เป็นประจำค่ะสำหรับตัวนี้ เอาละค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็น traction control นะคะตัวนี้ก็คือเบสิกทั่วไปนะคะ อันนี้ก็คือเราใส่โหมดอยู่ที่ Sport Plus เห็นไหมคะว่าปลายท่อมันก็จะขึ้นมา และสปอยเลอร์นี่นะคะ ก็สามารถที่จะยกเองได้ค่ะ ดูจากตรงนี้ได้เลย เวลาปิดนะคะ กดปิดได้ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองช่างกล้องไปดูด้านหลังนะ ตัวสปอยเลอร์อ่าเดี๋ยวจะเปิดให้ชมกันนะคะ เปิดนะคะ ตัวสปอยเลอร์นี่นะคะเขาจะสามารถปรับขึ้นเองให้เราเองอัตโนมัติในความเร็วที่ถ้าเราขับขี่อยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้วค่ะสำหรับตัวนี้นะคะะก็คือถือว่าเป็นรถนะคะที่สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าท่านจะเอาไปเที่ยวห้างนะคะ ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า ไปดูหนังไปฟังเพลงนะคะ พาแฟนไปเที่ยวทะเล หรือแม้กระทั่งว่าจะเอาไปลงในรถแข่งสนามแข่งก็ได้ด้วยนะคะ เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกการเดินทางสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีค่ะเขาบอกว่าขับสปอร์ตนะคะ ถ้าอยากขับให้สุดก็ต้องมาสะดุดที่เจ้า Carrera รุ่นนี้เลยนะคะ อันนี้เป็น Carrera S ค่ะ เอาละค่ะ เราลองมาชมกันต่อนะคะ เดี๋ยวขอเบิ้ลสักหน่อยสิ เอาไหนๆก็ไหนๆก็มี exhaust mode มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอกก็จะขอเบิ้ลให้ชมกันสักนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อนๆอ๋อเบาะค่ะเอ่อเบาะสิบแปด way ค่ะ ขอโทษทีค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะคือท็อปจริงเนาะเบาะเนี่ยก็คือส่วนใหญ่โดยปกติแล้วก็จะเป็นแค่สิบสี่ way หรืออะไรต่างๆนะคะ คันนี้นี่จะมาด้วยเบาะเออเป็นสิบแปด way เลยค่ะ เอาละค่ะ ต่อค่ะ เดี๋ยวลองเบิ้ลนะคะเสียงมันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ดีจริงๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Carrera นะคะ กบสายโหด กบสุดหล่อหรือเจ้าชายกบสายสปอร์ตค่ะค่ะ มีหลายชื่อเหลือเกินนะคะ น้องกบ ดูไฟหน้าสิคะ ไฟหน้า พี ดี แอล เอส วัดอ่าตอนกลางคืนก็สวยดีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเอพาไปชมต่อนะคะ อ่าคันนี้นะคะก็ออปชันนะคะก็อย่างที่พูดไปนะคะว่าออปชันเนี่ยเยอะจริงๆนะคะมีเป็น blind spot ด้วยนะคะ ด้านข้าง ค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีเป็น blind spot โลโก้ฝังหัวหมอนกล้อง สามร้อยหกสิบ เนาะอย่างอื่นก็ครบแล้วนะคะที่เอบอกไป ค่ะเอาละค่ะเรามาต่อกันนะคะก็คือสำหรับคันนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะมีรถพร้อมให้จับจองได้ทันทีค่ะ สนใจยังไงเรียนเชิญนะคะสำหรับเจ้าคาเรล่านะคะสุดหล่อค่ะนะคะเดี๋ยวเอพาไปชมต่อนะคะกับเจ้า Cayenne Coupe ปี สิบเก้า Cayenne Coupe นะคะปี สิบเก้า รถออกจาก AAS นะคะแล้วก็ผ่อนต่อได้ด้วยแล้วบอกเลยค่ะว่าออปชั่นเทพจริงๆ เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อน อ่าเพื่อนๆมาถามอะไรกันบ้างไหมคะ ไม่ถามกันเลยเอาละค่ะไม่ถามไม่เป็นไรกดไลค์ให้หน่อยนะคะ ค่ะมาต่อค่ะ อันนี้ก็ Taycan นะคะ เอมีรีวิวไว้แล้วท่านใดนะคะ ที่แบบว่าอยากจะชมนะคะ รถที่เอมีทั้งหมดเนี่ยจริงๆ เอมีรีวิวไว้หมดแล้วนะคะ search เข้าไปใน YouTube ก็ได้นะคะ หาวิธีง่ายๆนะคะ ก็คืออถ้าใน YouTube ก็พิมพ์คุณเอรถนำเข้าอขอโทษค่ะใน YouTube นะคะ AEY Auto Import แล้วมันจะมีปุ่มค้นหาค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะคุณ AEY Auto แล้วก็ slash ค่ะ รุ่นรถนะคะ ท่านจะเจอเลยค่ะ อยากดูรุ่นไหนท่านเข้าไปดูได้เลยนะคะ หรือถ้าใน เพจนะคะก็คือคุณเอรถนำเข้าหรู AEY Auto Import นะคะ ก็พิมพ์แบบนี้เลยค่ะ เวลาค้นหานะคะ อยากดูรถรุ่นไหนนะคะนี้เอบอกเคล็ดลับในการ search หาง่ายๆนะคะพิมพ์คำว่าคุณเอรถนำเข้าหรู slash แล้วก็รุ่นรถที่ท่านอยากจะชมนะคะ มันก็จะขึ้นมาให้ท่านเลือกชมหลากหลายรุ่นมีทั้ง ถ้าใน Facebook จะมีทั้งรูปนิ่งนะคะ มีทั้ง วิดีโอค่ะ ให้ท่านชมอย่างจุใจเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชาว Facebook ไม่อยากพลาดการติดต่อนะคะ ก็ติดตามเอไว้ด้วยนะคะใน YouTube นะคะ AEY Auto Import สำหรับคันนี้ค่ะนี่เลยนะคะเอบอกเลยนะคะว่าท่านเห็นอย่างนี้นะคะออปชั่นดีมากๆนะคะคันนี้ก็คือลูกค้าเราเนี่ยออกมาจากที่ AAS และใส่ออปชั่นมันแน่นจริงๆ เอาเป็นว่า ออปชั่นทุกอย่างใส่มาครบหมดและพิเศษจากทั้งหมดเลยนะคะยกเว้นอย่างเดียวคือไม่มีทีวีหลังเท่านั้นเองเพราะลูกค้าต้องการขับขี่เองสำหรับคันนี้แต่พูดเลยว่าออปชั่นเทพจริงๆสำหรับคันนี้ลูกค้าออกมาณตอนที่ออกมาจาก AAS นะคะราคาจะอยู่ที่ เก้าล้านแปดนะคะสำหรับคันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเอพามาชมคันนี้ท่านใดสนใจนะคะราคาจะอยู่ที่หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทราคาเงินสดส่วนถ้ากรณีที่ถ้าต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถผ่อนต่อได้นะคะผ่อนต่อขออนุญาตดูนิดนึงนะคะผ่อนต่อเนี่ยเปลี่ยนสัญญานะคะท่านสามารถเปลี่ยนสัญญาได้ก็คือ ดาวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ และผ่อนต่ออีก สามสิบเจ็ด เดือนนะคะ เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาทค่ะ เป็นระยะเวลา สามสิบเจ็ด เดือนนะคะ ก็คุ้มเลย เดี๋ยวคุ้มยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเอทำการคิดคำนวณไว้ให้ให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอจะมาอธิบายให้ฟังด้วยว่ามันคุ้มยังไงนะคะ เอาละค่ะ มาก่อนนะคะ ตัวนี้ยังมีรู้สึกว่าจะมีประกันศูนย์ AAS อยู่ด้วยนะคะแล้วมาด้วยแม็กขอบ ยี่สิบ ไฟหน้า พี ดี แอล เอส Plus ค่ะ แม็กลายท็อปเลยค่ะ ของรุ่นนี้เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นแม็กลายท็อปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ไฟหน้านะคะเป็น พี ดี แอล เอส Plus นะคะ พร้อมด้วยประตูดูด เดี๋ยวขอดูดนิดนึงอ่านะคะ ประตูดูดค่ะ และชมข้างในนะคะ รถคันนี้นะคะ ต้องเรียนเพื่อนๆก่อนนะคะ ว่าอ่าเดี๋ยวช่างกล้องเข้าไม่ได้พอดีไปข้างนู้นไหมคะช่างกล้องอ่าช่างกล้องไปข้างนู้นดีกว่า เพราะว่าอ่า คันนี้นะคะ ออปชั่นใส่มาแน่นจริงๆภายในนะคะจะเป็นสีน้ำตาลพิเศษค่ะ เป็น Trouble นะคะเป็น Trouble Brown นะคะตัวนี้สีน้ำตาล ซึ่งเฉพาะตัวเบาะพิเศษตัวนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยใส่มาเนี่ยนะคะต้องต้องเรียนเลยค่ะว่าเขาเพิ่มมาเนี่ยประมาณเกือบ สี่แสนนะคะเฉพาะเบาะอย่างเดียวนะคะค่ะและเบาะเนี่ยก็จะเป็นตัวเบาะ สิบสี่ เว ตัวนี้นะคะจะเป็น full leather นะคะสำหรับตัวแผงหน้าจอตรงนี้นะคะ แล้วตัวนี้จะเป็น Alcantara ทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ ตัวแผงหลังคาทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นหนัง Alcantara นะคะ ซึ่งพวกนี้เป็นมูลค่าที่แบบ ทุกอย่างคือใส่เป็นเงินเพิ่มหมดนะคะ แล้วมี night view นะคะคันนี้นะคะ ก็มี night view แล้วก็เอาละค่ะเดี๋ยวขอสตาร์ทนิดนึง ตัวนี้จะเป็นเครื่องไฮบริดนะคะ ซึ่งเครื่องจะเงียบมากนะคะ วิ่งไปเพียงแค่ หกพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลค่ะ รถตรวจสอบได้นะคะ ค่ะ รถเนี่ยจะสามารถตรวจสอบได้อ่าละค่ะ ลมแอร์ดังไปนิดนึงนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ แล้วก็จะให้ชมต่อนะคะ ก็จะมีเป็นหลังคานะคะ ก็จะเป็นหลังคาแก้ว ซึ่งหลังคาแก้วของตัว เอส ยู วี นะคะ จะสามารถเปิดออกได้ กว้างมาก ค่ะ เครื่องเสียงค่ะ ดูเครื่องเสียงค่ะ เครื่องเสียงนะคะ Burmester นะคะ ซึ่งเฉพาะตัวเครื่องเสียงอย่างเดียวก็ประมาณเกือบ สี่แสน อีกเช่นกันสำหรับตัวออปชันตัวนี้นะคะ แม็ก ยี่สิบ นี่ก็ถือว่าตัวท็อปเลย แล้วก็เครื่องเสียงตัวนี้ก็คือท็อปสุดของเขา เบาะนะคะก็เป็นเบาะลายท็อปสุดของเขาถึงบอกว่าคันนี้ลูกค้าออกมาเนี่ยในราคาเอ่อเกือบสิบล้าน แต่วันนี้นะคะรถใช้ไปแค่ปีกับอีกสองเดือนเองมั้งคะหาหนึ่งปีกับสองเดือนก็คือเท่ากับว่ารถคันนี้ลูกค้าเราขายอยู่ในเพียงแค่หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะด้านหลังค่ะจะมีผ้าม่านค่ะ มี Heads Up Display ค่ะ ค่ะมีผ้าม่านนะคะแล้วก็มี Blind Spot ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเป็น Heads Up Display ตรงนี้นะคะ ค่ะระบบป้องกันการออกนอกเลน คือบอกเลยค่ะว่าออปชั่นคันนี้ลูกค้าชอบเป็นคนชอบออปชั่นมากถึงบอกว่าใส่ทุกอย่างนะคะที่เขามีนะคะลูกค้าใส่เต็มเหนียวเลยค่ะสำหรับออปชั่นคันนี้ ยกเว้นทีวีหลังอย่างเดียวแต่ถ้าทีวีหลังอยากได้สามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้นะคะท่านใดอยากได้ก็สั่งเอมาได้ค่ะแต่ว่าณตอนนี้คันนี้ถือว่าแน่นเอียดจริงๆสำหรับออปชั่นนะคะ สวยมากมายค่ะ ช่วงนี้หน้าฝน รถมีสลูปก็เวลาเอารถจอดกลางแจ้งก็ระวังนิดนึงนะคะดูหน่อยนะคะว่าสลูปปิดหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นรถขนน้ำค่ะ มาชมต่อค่ะ สีก็เป็นสีพิเศษด้วยนะคะเป็นสีเทาพิเศษนะคะคันนี้ค่ะลองชมด้านหลังดูกันดีกว่าว่ามีอะไรเพิ่ม ค่ะ อันนี้ก็ ไฟท้ายค่ะจะเป็นรมดำกล้องสามร้อยเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ Lane Change ก็บอกแล้ว Heads Up Display บอกแล้ว Night View บอกแล้ว Lane Keep อ๋อมี Lane Keep ด้วยนะคะอ่าตัวนี้นะคะก็คือถือว่าเต็มจริงๆอีกขออ่านนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะแต่ว่าก็อยากจะไลฟ์ให้ทุกคนดูกันนะคะก็คือเต็มจริงๆนะคะ ค่ะ กันโคลงไฟฟ้าอ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะคันนี้มีล้อกระดิกหลังมีล้อกระดิกด้วยนะคะคันนี้คือช่วยในเรื่องของการเข้าโค้งนะคะได้แคบมากขึ้นนะคะเกาะถนนได้มากขึ้นนะคะวงเลี้ยวจะแคบขึ้นมีล้อกระดิกข้างหลังด้วยถึงบอกว่าคันนี้มันแน่นจริงๆนะคะเอาละค่ะเรามาเปิดเนี่ยค่ะเป็นของศูนย์นะคะ ดูเลยฮะสีสวยมากนะคะภายใน โลโก้หัวหมอนก็มีนะคะ Air four Zone มีครบหมดเลยนะคะระบบ safety ความปลอดภัยมีเกือบจะทั้งคันเลยนะคะชุดแต่งรอบคันด้วยค่ะคันนี้ ท่านใดสนใจนะคะ รีบจับจองมาได้นะคะสำหรับตัว New Cayenne คันนี้ที่นี่เอมาบอกก่อนนะคะ ว่าเอามาเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ ว่าอธิบายเลยว่ามันคุ้มยังไงนะคะ คือตัวนี้อันนี้อันนี้เอกกำลังพูดถึงว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไปซื้อรถมือสองนะคะ รถมือสองในสภาพแบบนี้นะคะ สมมุติว่าราคารถมือสองสภาพนี้เอกบอกเลยค่ะว่าไม่มีแน่นอนนะคะ เป็นของ AAS ด้วยออปชั่นแน่นขนาดนี้ หาเท่าไหร่ก็หาลำบากนะคะ ก็เอาเป็นว่าสมมุติว่าท่านไปเจอรถมือสองในกรณีที่จัดไฟแนนซ์ใหม่นะคะ ราคาหกล้านเก้าแสนเก้าวันนี้เอกทำให้ดูนะคะหกเก้าเก้า ดาวล้านห้าเก้าจัดอยู่ที่ห้าล้านสี่แสนบาทนะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะคะ เพราะว่าดอกเบี้ยรถมือสองก็จะแพงกว่า แล้วด้านจะต้องโดนบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ แวต นะคะค่ะ แล้วก็จะเป็นการผ่อนอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท อันนี้เอกคิดแค่สามสิบหกเดือนนะคะค่ะอันนี้ก็คือถ้ากรณีอย่างนี้นะคะ total ทั้งหมดของราคารถที่ มือสองที่ท่านจะซื้อก็คือ เจ็ดล้านเก้าแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ บาท ในขณะที่ถ้าเป็นคันนี้กรณีเปลี่ยนสัญญาค่ะ มาชมกันนะคะ กรณีเปลี่ยนสัญญาท่านได้ออปชั่นแน่นขนาดนี้ด้วยนี่เลยหกล้านเก้าแสนเก้านะคะ ในกรณีซื้อสด และถ้าเปลี่ยนสัญญาค่ะขายดาวอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทผ่อนต่อนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท คูณด้วย สามสิบเจ็ด เดือน อาจะเป็นเงิน total ทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นรวมรวมดอกเบี้ยอ่า total ทั้งหมดจะอยู่ที่ เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด บาท เห็นไหมคะว่ากรณีที่เปลี่ยนสัญญาจะประหยัดกว่าที่ไปซื้อรถมือสองปกติประมาณเจ็ด เอ่อ หกแสน เห็นหรือยังคะว่าประหยัดกว่า หกแสน เอาละค่ะ ที่นี้กลับมานะคะ ที่ว่าถ้าไปซื้อรถใหม่อ่ะหรือมาซื้อรถใหม่กับ เอ นะคะค่ะมาซื้อรถใหม่ในราคาอยู่ที่ หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท แต่บอกก่อนค่ะ รถใหม่ราคา หกเก้าเก้า นะคะ ไม่ใช่สเปคนี้นะคะ จะเป็น low spec สเปคกลางๆนะคะ แต่ถ้าจะเอาออปชั่นแบบนี้นะคะ ซื้อกับ เอ นะคะ ราคาต้องมีประมาณสัก แปด ล้านนะคะ ต้องพูดก่อนนะคะ ต้องมีประมาณสัก แปด ล้านขึ้นอยู่กับค่าเงินวันนี้ด้วย แต่ยังไม่ได้เช็คคร่าวๆ ถ้าจะเอาออปชันนี้ดีไม่ดี แปด ล้านกว่าด้วยนะคะ และถ้าสมมุติว่าท่านเอาสเปคกลางๆนะคะ อยู่ที่ หกเก้าเก้า นะคะจะไม่ได้ออปชันนี้เลยแน่นอนนะคะ ดาวเนี่ยต้องมีดาวอยู่ที่สอง ดาวต้องมี สองแสนหนึ่ง ขึ้นอยู่แล้วนะคะ ดาวสองล้านหนึ่งค่ะ ดาวล้านห้าเก้าไม่มีนะคะ ถ้ารถใหม่ยังไงท่านต้องดาวสองล้านขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ ดาวอยู่ที่สองล้านกับ เก้าหมื่น อันนี้ขนาดยอดจัดต่ำนะคะ ยอดจัดอยู่ที่สี่ดาวเนี่ยหนึ่งศูนย์สองศูนย์เก้าเจ็ด สองล้านเก้าหมื่นเจ็ดพันบาทอ่ะแล้วยอดจัดจะอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะเหตุผลเพราะว่ารถใหม่ต้องดาวเยอะนะคะ ท่านก็เลยยอดจัดน้อยลงนะคะ เพราะปกติอันนี้ถ้ายอดจัดห้าล้านสี่เองนะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งสี่ หกแปดแปดหก คูณ สามสิบหก เดือนนะคะ รวม total ทั้งหมดนะคะ จะเป็นถ้ากรณีรถใหม่ เจ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก ซึ่งอันนี้นะคะต้องบอกก่อนค่ะว่ายอดจัด ถูกกว่าเยอะนะคะ ยอดจัดถูกกว่าเยอะนะคะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยยอดจัดมันจะต้องอยู่ประมาณห้าล้านสี่ อันนี้ยอดจัดแค่สี่ล้านแปดแต่ว่าพอโดนดอกเบี้ยไปแล้วนะคะ เป็นเงิน total ถ้ารถใหม่ เจ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบหก บาท เห็นไหมคะว่าตัวนี้เปลี่ยนสัญญายังถูกกว่า ยังถูกกว่าและข้อสำคัญ ออปชั่นมากกว่าถ้าเป็นอขอโทษนะคะในราคา หกเก้าเก้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยแล้วถ้ามาเป็นคันนี้นะคะออปชั่นเนี่ยออปชั่นเอาแบบนี้เลย ราคาต้องทะลุประมาณ แปด เอกคิดว่า แปด ล้านกว่าเพราะลืมไปค่ะว่าเฉพาะแค่ Burmester นะคะ Burmester กับเบาะนะคะแล้วล้อกระดิกด้วยเนี่ยโอ้โห มันก็เทพแล้ว Night View อีกระบบ Lane Change อีก โอ้เยอะแยะมากมายนะคะเอว่าต้องมีประมาณแปดต้นนะคะ สนใจยังไงทักทายกันมาได้นะคะค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ New Cayenne ปี สิบเก้า รถสวยมากๆนะคะ เช็คประวัติได้รถไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสีเดิมทั้งคันจริงๆค่ะ ค่ะ รถสวยค่ะ สภาพดี ชื่อเอค่ะการันตีนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สนใจยังไงทักทายกันมาได้ หากกลัวพลาดคันนี้เพราะว่ารถสวยๆ ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะ เพื่อนๆ หากกลัวพลาดคันนี้สามารถโอนมาวางมัดจำไว้ก่อนได้นะคะ เราพร้อมปิดการขายให้ท่านทันทีและนัดมาชมรถรถไม่สวยจริงอย่างที่เอไรคืนเงินจอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะบอกแล้วค่ะ ชื่อเอค่ะ การันตีเอาละค่ะ เรากลับไปดูที่คาเรล่านะคะ ราชากบอีกนะคะ ราชากบสายรวยเจ้าชายกบดีกว่าค่ะ อบอบอบนะคะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะ ราชากบที่อยากจะเอาไปเริงระบำเล่น ฝนนะคะ ก็ทักทายมาได้เลยค่ะ ของเรามีรถพร้อมรับได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาเรล่าเอ่ยนะคะ หรือเจ้า Taycan นะคะ หรือ Cayenne นะคะ หรือว่า Cayenne Coupe หรือว่า Macan และหลายคนถามถึง Panamera Panamera ของเราจะเข้ามาเดือน สิบ คือเดือนหน้าเป็นรุ่น อ่า minor change ค่ะ สนใจยังไงรอชมติดตามกันนะคะสำหรับ Panamera แต่อยากจะจองก่อนเพื่อขับรถก่อนใครสอบถามกันมาได้เลยนะคะ วันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเรามีบ็อกเซอร์มือสองด้วยนะอ่ารถแค่ หกเจ็ดพันโลเองสวยมากนะคะ สนใจทักทายค่ะ วันนี้ลาเท่านี้ก่อน ไม่รู้เพื่อนๆมีใครถามอะไรเข้ามานะคะ ในช่วงระหว่างที่ ใช้ช่างกล้องแพนไปดูนะคะ เดี๋ยวจะดูซิว่าใครทักทายอะไรมาเดี๋ยวตอบให้นะคะ bye bye ค่ะ อย่าลืมนะคะ ชมจด กดไลค์ให้เอ๋หน่อยค่ะกำลังใจ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม คุณหนูหนูหนูแตงวาสนา น่ารักมากๆค่ะ คุณเอกขอบคุณค่ะ คุณซันสวยมากขอบคุณค่ะ คุณสุภชัย สวัสดีค่ะ ข้างในแดงสวยมากชอบขอบคุณค่ะ คุณธนากิจ สนใจ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า เป็นความฝันของผมเลย สนใจไหมคะ เดี๋ยวเอให้ฝ่ายขายทักทายเข้าไปค่ะ ใครเอตอบไม่หมดก็เดี๋ยวเอทักเข้าไปอีกทีนะคะ เอาละค่ะ บ๊ายบายค่ะ